สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบน้องเอลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องเอลจะพามาชมนะคะ ที่บ้านลูกค้านะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ บ้านเจ้าของร้านแรดแซบนัวนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าจะสวยขนาดไหนจะหรูขนาดไหนไปชมกันดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะว่าเราดีไซน์ไงไว้บ้างนะคะ เราดูกันที่ประตูเลยค่ะ ประตูบานนี้นะคะ เป็นประตูบานใหญ่นะคะ เป็นงานไม้สักแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
เดินเข้ามา
แล้วก็ทำสีโอ๊กนะคะ เป็นสีสักทอง เดี๋ยวไปพบลูกค้าข้างในดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีพี่แซคค่ะ สวัสดีพี่บาสค่ะ วันนี้จะพามาทัวร์นะคะ ที่บ้านลูกค้านะคะ อันนี้น้องที่น้องดีไซน์เป็นยังไงบ้างคะ
โถง Double Space ก็ดู Luxury ครับ พอตกแต่งด้วยสแตนเลสสูงประมาณเกือบเจ็ดเมตรนะครับ ทำให้ห้องนี้ดูกว้างรู้สึกเข้ามาแล้วประทับใจ
ส่วนมุมนี้นะคะก็คือจะเป็นมุมโถงนะคะ ก็คือจะเป็นซุ้ม เราจะกุด้วยเป็นสแตนเลสแท้หมดเลยนะคะ ซุ้มนี้นะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นตู้โชว์สำหรับห้องรับแขกนะคะ มุมนี้น่าจะเป็นมุมที่แบบใช้บ่อยที่สุดใช่ไหมคะ เป็นไงบ้างคะ มุมนี้โอเคไหมคะ
ชอบครับ รู้สึกโอเคครับ เข้ามาแล้วน่านั่งน่าพักผ่อนครับ
ต่อไปนะคะเราจะมาดูซุ้มนี้นะคะ ก็คือจะเป็นซุ้มที่เราเบิ้ลผนังนะคะ เพราะว่าเดิมทีตรงนี้ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่มีอะไรเลยนะคะ ไม่มีซุ้มโค้งตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
น้องเอลมาดีไซน์นะคะ ให้ดูมี texture หรือว่า volume นะคะ ให้ดูแบบว่าบ้านดูโปร่งสบายนะคะ ส่วนมุมนี้จะเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือจะให้เข้ากับอีกผนังหนึ่งที่น้องเอลออกแบบนะคะ เพราะว่าจะได้เวลามองปุ๊บเนี่ยค่ะ จะได้สวยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวมาชมอีกห้องนึงนะคะ อันนี้จะเป็นห้องทานข้าวนะคะ อันนี้จะเป็นประตูบานสไลด์ เพราะว่าเราอยากซ่อนบานนะคะ เป็นห้องทานข้าวของคุณลูกค้านะคะ อันนี้จะเป็นโซนทีวีนะคะ เราก็จะกุเป็นตู้โชว์ด้านข้าง แล้วก็จะมีผนังนะคะ เป็นลายหินอ่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นลามิเนตทดแทนหินอ่อนค่ะ ส่วนมุมนี้นะคะ เราก็ดีไซน์เรื่องกล่องผ้าม่านนะคะ แล้วก็ผ้าม่านเราจะให้ลูกค้าเลือกเป็นผ้าม่านลอนนะคะ แล้วก็เป็นโป่งม่านจีบนะคะ แล้วก็ดีไซน์ให้มีแสงไฟ แอล อี ดี ให้ส่องลงมาจากผ้าม่านนะคะ จะทำให้ดูหรูขึ้นค่ะ ส่วนมุมนี้นะคะจะเป็นโต๊ะอาหารทานข้าวนะคะ ที่สวยหรูที่สุดใช่ไหมคะพี่บาส อันนี้ก็คือเป็นโต๊ะหินอ่อนนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสแตนเลสสีทองค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมิวจะพาไปดูห้องต่อไปนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องต่อไปที่เนลบอกนะคะ เริ่มจากงานประตูเลยค่ะ งานประตูตัวนี้นะคะ จะเป็นงานประตูไม้สักแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าลูกค้าชอบสีพ่น ข้องใจใช่ไหมคะว่าทำไมไม้สักมาทำนะคะ เพราะว่าลูกค้าชอบ อันนี้ลูกค้า request เลยนะคะ ประตูบานนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูในห้องกันดีกว่าค่ะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องที่เป็นโทนสีฟ้านะคะ แล้วก็คุณแม่ชอบโทนสว่างนะคะ ตัวนี้จะเป็นตู้ทีวีนะคะที่ตัดโค้ง แล้วก็ตัดด้วยลามิเนตลายหินอ่อนนะคะ โทนสีขาว อันนี้ค่ะก็คือจะเป็นโซนหัวเตียงนะคะ ก็คือจะเป็นลายหินอ่อนสีฟ้านะคะ ตัดด้วยสแตนเลสสี rose gold นะคะ แล้วก็ส่องด้วยไฟ แอล อี ดี นะคะ ที่มีความหรูมากยิ่งขึ้นค่ะส่วนผ้าบุตัวนี้นะคะ เราก็ตัดให้กับตัวลายนี้ให้เข้ากันนะคะ ก็คือเป็นผ้าบุหนัง เดี๋ยวพาไปดูห้องแต่งตัวคุณแม่กันค่ะ บอกเลยว่าคือสวยมากๆนะคะ แล้วก็หรูมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นสีขาวนะคะ ตัดด้วยขอบกระจกค่ะ เราใช้เป็นอุปกรณ์ soft close ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นของห้องคุณแม่นะคะ แล้วน้องเอลก็จะพาไปอีกห้องนึงนะคะ มีหลายห้องนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะพาไป home tour ต่อเลยค่ะ ไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นห้องพักผ่อนนะคะของคุณลูกค้าเลยนะคะ ไว้สำหรับดูทีวีนะคะ อันนี้จะเป็นโทนสีดำ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชั้นทีวีเหมือนเดิมนะคะ เราจะใช้ในส่วนของโค้งเว้าตัวนี้นะคะ แล้วยังมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ห้องนี้ก็สามารถไปด้านนอกได้ด้วยนะคะ ก็คือเป็นด้านนี้ได้เลย ไว้สำหรับนั่งเล่นนะคะ เป็นบ่อน้ำพุลูกค้าเลยค่ะ มุมนี้นะคะ กุผนังหินอ่อนนะคะ แล้วเราก็ใช้ตัวระแนงนะคะ ให้เข้ากับพื้นด้านล่างนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวนิวจะพาไปโซนต่อไปดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันดีกว่าค่ะ ว่าเราเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้นะคะก็เริ่มตั้งแต่งานกุผนังเลยนะคะ โถงบันไดนะคะ เป็นโทนสีขาวตัดขอบด้วยสแตนเลสนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่งานงานหนูโอเคไหมคะ
งานโอเคมากครับ แต่ก็แก้แก้หลาย draft อยู่เนาะแต่ว่าเอลเขาใจดีแก้ให้ได้ตลอด
ค่ะ ก็จนกว่าพี่จะถูกใจอะค่ะ ก็อยากให้งานออกมาตรงปกแล้วก็ถูกใจลูกค้าด้วยนะคะ
ใช่ใช่
แล้วก็ส่วนตอนนี้นะคะ เราก็โถงเราเราก็ยังดีไซน์คิ้วสแตนเลสนะคะ กับโคมไฟ
ครับโคมไฟนี้เราก็สั่งทำสเปคตามที่เราต้องการแล้วครับ เพื่อให้ volume โซนนี้มันมี texture มีลูกเล่นมากขึ้น พอติด chandelier เข้าไปแล้วเนี่ยทำให้ห้องนี้ดู luxury ขึ้นมาทันทีเลย
โซนห้องพักนะคะ ก็จะเป็นมุมเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ ส่วนผนังนั้นนะคะ ก็คือจะเป็นผนังโค้ง แล้วเราก็มาดีไซน์กุผนังในส่วนของระแนงนะคะ แล้วก็ติดคิ้วนะคะ ให้ดูสวยหรูยิ่งขึ้นนะคะ ให้เจ้าของห้องเขา บอกคอนเซปต์เขาเลยดีกว่าค่ะว่าเขาอยากได้ที่ต้องการหรือเปล่า
คอนเซปต์มันก็เป็นแบบสไตล์โทนสีดำ
สไตล์แนว luxury
อ่า luxury แต่ว่า
ที่พี่ชอบใช่ไหมคะ
ใช่สวย
สวยถูกใจตรงปก
จริงๆมันไม่ใช่แบบนี้เท่าไหร่นะได้คำแนะนำจากน้องเอลในในหลายๆเรื่อง
ค่ะ เขาอยากได้เป็นสไตล์โทนดำนะคะนางเอลก็เลยดีไซน์ ก็คือเขาชอบสีทอง ห้องนี้ก็จะพิเศษนิดนึง ก็คืออาจจะเป็นสแตนเลสสีทอง
อืม ใช่
นะคะ เพราะเขาชอบอะไรที่แบบเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยสีแบบทองๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เยอะ
ห้องนี้ยังไม่พอนะคะ นอนได้ด้วย แล้วก็พักผ่อนได้ด้วยนะคะ ก็ยังมีโซนโซฟาสำหรับนั่งเล่น ก็มุมที่ดีที่สุดคือมุมนี้เลย มุมระเบียง สามารถมองไปหน้าบ้านชมวิวได้นะคะ คือวิวที่สวยมากๆเลย หลักๆเลยนะคะน้องเอลจะดีไซน์เรื่องบานประตูก่อนเลยนะคะ เพราะว่าอยากให้เป็นบานสไลด์เก็บเข้าไปด้านข้างนะคะ จะได้แบบดู สบายนะคะ กว้างๆ อันนี้จะเป็นห้องแต่งตัวของคุณลูกค้าเลย โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูห้อง อันนี้จะเป็นห้องแต่งหน้า ลูกค้า request มาว่าต้องนั่งแต่งหน้าสองคนนะคะ จริงๆมุมไม่ได้ใหญ่มาก แต่เราก็พยายามแบบให้ได้แบบใช้สอยเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกโซนหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นห้องหลานนะคะ หลานสาวทั้งสองนะคะ ที่ชอบสไตล์ modern มากๆเลยนะคะ อันนี้คือลูกค้าก็โจทย์มาว่ายังไงนะคะ ไหนลองใช
ๆเป็นเตียงคู่
่ เตียงคู่
มีที่อ่านหนังสือ
อ่าฮะ
มีห้องแต่งตัวอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือน้องเอลก็เลยดีไซน์มานะคะ
ให้
ตามโจทย์ที่ลูกค้าอยากได้นะคะ สมมุติถ้าเกิดอนาคตน้องโตขึ้น เราก็สามารถขยายเตียงได้นะคะ เพราะว่าเราได้ทำโซนหัวเตียงไว้รอเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถขยายเตียงได้นะคะ พี่บาสบอกว่าอยากให้ อ่านหนังสือได้นะคะ ทำการบ้านได้ทั้งสองคนเลย ก็คือ
ใช่
ซ้ายคนขวาคนนะคะ อันนี้ก็คือแบบ
ถูกใจเลย
ถูกใจไหมคะน้องก็ชอบด้วยนะคะ
ถูกใจเลย ห้องนี้ไม่ได้แก้แบบนะ
น้องเป็นผู้หญิงแต่น้องชอบสไตล์ modern นะคะ อันนี้จะเป็นห้องแต่งตัวน้องนะคะ อาจจะมีตู้เยอะนิดนึง เพราะว่าน้องอยู่สองคนนะคะ เราก็เลยทำตู้ทั้งสองฝั่ง แต่ถ้าเราทำบานเปิดนะคะ ก็อาจจะใช้งานยากนะคะ เพราะว่าเราจะมีระยะของตู้ เราเลยใช้เป็นบานสไลด์นะคะ ทั้งสองเลยนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะน้องเอลก็จะพามา home tour ห้องสุดท้ายแล้วนะคะ ของบ้านหลังนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ เป็นห้องสุดท้ายแล้วของด้านบนนะคะ
ห้องนี้ความที่จริงคือต้องการให้ รู้สึกอบอุ่นภายในห้องครับ น้องน้องเอลสั่งให้น้องเอลทำกระเป๋าตู้โชว์กระเป๋าให้ภรรยาเนาะ เราเลยโชว์ผนังบุเนาะผนังบุเราเป็นหนังเนาะ
ใช่ค่ะก็เป็นบุหนังค่ะแล้วก็ให้เข้ากันกับตัวซุ้มนี้เลยนะคะ
ครับผม
เพราะว่าจะได้ดูสีเป็นโทนเดียวกันนะคะของห้อง โดยรวมนะคะข้างบนนะคะ ก็นางเอลก็จะดีไซน์ให้มีไฟ นะคะ ในส่วนของหลุมม่านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องแต่งตัวกันดีกว่าค่ะ เป็นมุมที่ผู้หญิงชอบที่สุดนะคะ คือมุมนี้นะคะ กระจกใหญ่แล้วก็ตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็กระจกนะคะก็สามารถดูได้นะคะ เต็มตัวนะคะ ก็คือมีกระจกเงา ใส่เสื้อผ้าได้เต็มพิกัดเลยนะคะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ โอเคค่ะ สุดท้ายนี้เดี๋ยวขอไปคุยกับลูกค้าด้านล่างดีกว่าค่ะ เราจะได้ดูว่าลูกค้าทำแล้วเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปคุยกับลูกค้าดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่บ้านลูกค้าด้วยนะคะ ขอบคุณพี่แสนกับพี่บาสนะคะ ที่ให้หนูมา home tour ที่บ้านนะคะ เปิดบ้านเลยนะคะ คนแรกเลยนะคะ ที่เข้ามาเปิดบ้านลูกค้านะคะ อยากให้พี่แสนนะคะ ได้ฝากร้านนิดนึงนะคะว่าอยู่ที่ไหนนะคะ
ครับร้านส้มตำแรดแซ่บนัวร้านแรดคาเฟ่ของเรานะครับอยู่ที่ถนนขุนช้างครับใกล้โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชครับใครผ่านไปผ่านมาสุพรรณแวะได้เลยครับ
วันนี้นะคะหนูต้องขอขอบคุณนะคะทั้งสองคนเลยนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นเลยนะคะ หนูต้องขอบคุณที่ให้โอกาสด้วยนะคะ ที่ให้หนูได้ดูแลบ้านนะคะ แล้วก็ตกแต่งบ้านทั้งหมดเลยถูกใจไหมคะ
ครับ ถูกใจมากถูกใจถูกใจ
ถูกใจไหมคะ ก็ขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ก็น้องเอลนะคะ ก็ขอฝากนะคะ เพจบริษัท วี เอ็ม Decorate Group นะคะ แล้วก็เอลบิ้วแหลกนะคะ ฝากติดตามช่องน้องเอลด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย